เป็นคนอีสานค่ะ เมียแจ๊ส ลั่นอยากถามพี่หนุ่มหนึ่งประโยค เอ็มขอคอมเมนต์เดือด หลังโซเชียลเดือด สาวกลุ่มคนเหยียดอีสานมาออกรายการโหนกระแสลักษณะไม่สลด จนกระทั่งหนุ่มกรรชัย ถึงกับถามสลดไหม ทำไมยังหัวเราะ ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนัก กระแสกลุ่มคนเหยียดพี่น้องคนอีสาน ล่าสุดแจ้ง ปุณณาสา ภรรยาของแจ๊สชวนชื่น ได้โพสต์ข้อความกับวลีฮิตตอนนี้ จากรายการด้วยว่า วันนี้ดูโหนกระแส อยากถามพี่หนุ่มหนึ่งประโยค ป้าพูดได้ไหม ได้ไหมคะ พร้อมแคปชั่นว่า แฮชแท็กเป็นคนอีสานค่ะ แฮชแท็กเพราะข้าวเหนียวในกระติบที่ทำให้เราเติบโต ขณะที่เอ็มบุษราคำลูกสาวของหม่ำจกมก ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า เป็นจุดๆๆอะไร วงเล็บขอแล้วนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ